ก่อนที่จะมีคู่เนี่ยอันดับหนึ่งน้องๆหนูๆต้องรู้ว่าหนึ่งคุณต้องรู้ว่าคุณคือคุณโมเดลอะไรก่อน โมเดลมันบ่งบอกถึง กฎเกณฑ์ชีวิตของเราเกี่ยวกับงานของเราก็ได้ โมเดลคือคือตัวนี้สำคัญ จากที่งานวิจัยที่เราทำมาเนี่ยโมเดลไม่สัมพันธ์โอกาสเสี่ยงสูงในการหย่าร้างกัน เพราะฉะนั้น ให้ไปค้นหาโมเดลที่ Pojacademy เรามีโปรแกรมให้นะครับไปค้นหาว่าคุณคือคนโมเดลอะไรก่อน เมื่อเรารู้โมเดลเสร็จตอนนี้กำหนดที่สองก็คือ เรา มารู้ว่ามิติ มิติมีเก้ามิติด้วยกันในการที่จะเลือกมีคู่ นี่สำคัญมาก ให้ไปเลือกมิติ ที่คบคู่แบบไหน อย่างเช่นมิติที่สองนะดีมิติที่สี่ดีมิติที่ห้าดีมิติหกดี ถ้ามิติที่ ที่หนึ่งเนี่ยจะเจอคู่คบกันไม่เกินสามเดือน แปดเดือนเป็นคู่กิ๊กคู่ชู้ส่วนใหญ่ก็ทะเลาะกันจะเลิกกัน มิติที่สามจะกลายเป็นคู่ชู้ คบเขาเขามีคบเราเขามีคนอื่นอยู่ด้วยกลายเป็นจากเมียหลวงกลายเป็นเมียน้อยเหมือนเนี้ย <coughs> ต้องไปค้นหามิติ สามมิติที่เจ็ดก็เป็นมิติถูกหลอก เนี่ยเราไปค้นหามิติเลยครับมิติที่แปดนะมิติเกิดจากการเมาท้องไม่รู้ตัวหรือไม่รู้ใครเป็นเนี่ยมันก็จะมีกฎของมันสุดท้ายจะเจอปัญหา เนี่ยไปค้นหามิติก่อน ว่าตอนนี้เราอย่างเช่นวันวาเลนไทน์วันเนี้ย น้องอยู่มิติอะไรไปค้นหาในเว็บไซต์ Pojacademy เราจะมีรายละเอียดฮะเรามีรายละเอียดแล้วก็ไปไปค้นหาว่าตัวเองอยู่มิติที่เท่าไหร่แล้วไปมันจะมีบอกรายละเอียดนี้เป็นหลักของเข้าง่ายๆนะในการเช็คดูว่าเราควรมีหรือไม่มีนี่คือสำคัญมิตินี้สำคัญ อันดับที่สามเมื่อเรารู้แล้ว อันดับที่สามคือคือนัดพบเวลานัดพบนี่สำคัญ มิตินัดพบเนี่ยรักแรกพบเนี่ยมีอิทธิพลมาก ยิ่งได้เสียตัวเนี่ยจะมีผลมาก ซึ่งเราพูดถึงมิติของการเสียตัว มิติ เสียตัวแล้วเป็นโรคจิตโรคประสาทเสียตัวแล้วเซ็กเสื่อมเสียตัวแล้วเซ็กจัดเสียตัวแล้วเบื่อ เพศตรงข้ามมาชอบเพศเดียวกันเสียตัวแล้ว กลายเป็นความแค้น กลายเสียตัวแล้ว เขาเรียกว่าเหมือนต้องการเยอะเหมือนเหมือนกลายเป็นพวกต้องการเพศเดียวกันเหมือน <laughs> จากที่โหนกระแสออกมาแล้ว เมียแฟนต้องการเยอะแต่ตัวเองแฟนรับไม่ได้ก็จะเกิดปัญหาเยอะๆไปเดี๋ยวนี้มันมีอะไรแบบนี้เยอะเราไม่ได้โทษตอนนี้มันเป็นเรื่องของมิติในการเจอนะครับวันนี้นี่คือปัญหาเลยครับ นี่คือปัญหาของสังคมที่มีการหย่าร้างทะเลาะกันเกิดจากมีโมเดลไม่สัมพันธ์มิติเวลา ที่เราเจอเขา และมิติเวลาที่รักแรกพบนี่สำคัญ เพราะฉะนั้นเรามีโปรแกรมในการไปค้นหา <coughs> และข้อที่สี่สุดท้ายก็คือ เราควรจะรู้ว่าเรา ทำอาชีพอะไรและเรียนจบอะไรนี่คือสำคัญมากหลักการเลือกคู่ <coughs> เนี่ยคือใช้ กฎเนี้ย แล้วแล้วจึงจะรอด ถ้างั้นคุณจะเสี่ยงสูง ถึง แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะหย่าร้างหรือการทะเลาะกันหรือแยกกันหรือมีปัญหาต่อกัน แต่ถ้า